ทุกคนนะครับ กด Subscribe กดไลค์และคอมเมนต์ต่างๆนะครับ ก็เป็นแรงผลักดันให้ผมนะครับ ตั้งใจทำ YouTube มากขึ้นนะ เพราะว่าเป็นกำลังใจเล็กๆที่ผมคิดว่าสำคัญมากๆนะครับ
ช่วยกันกด subscribe ให้ถึง หนึ่งพัน subscriber ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง The Poom สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อาจจะเห็นปกคลิปกันไปแล้วนะ ก็คือผมนะครับจะมาสอนวิธีปรับเมาส์นะครับให้เร็วขึ้น หรือว่าสำหรับใครนะครับที่เมาส์ช้านะก็จะปรับให้เร็วขึ้นนะ แต่สำหรับใครที่เมาส์เร็วเกินไปนะครับ ก็สามารถปรับให้มันช้าลงมาได้นะ โอเค ก็เดี๋ยวนี้ผมก็จะไม่ค่อยได้ลงคลิปอะไรนะ ช่วงนี้นะ เพราะว่าผมไม่ว่างนะครับ คลิปนี้ก็จะอาจจะลงเป็นคลิปสุดท้ายนะครับ และอีกประมาณ สามสี่ ถึงห้า วัน ผมก็จะลงอีกคลิปนะ เพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ว่างจริงๆนะ โอเค ก็งั้นไปที่หน้าเดสก์ท็อปของผมกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าจอเดสก์ท็อปของผมแล้วนะครับ ก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้ไปที่ Control Panel นะครับ อ่ะ ถ้าใครไม่มีนะครับ ก็ทำตามผมได้เลยนะ ให้คลิกขวาที่เดสก์ท็อปนะ บนหน้าจอเดสก์ท็อปว่างๆนะครับ ตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ไปที่ช่องข้างล่างสุดเลยนะครับ คลิกไปเลยนะครับ อ่า พอคลิกมาแล้วนะครับ ก็ให้ไปที่ชุดรูปแบบนะครับ ก็จะเป็นไอคอนประมาณนี้นะครับ ก็คลิกไปเลย แล้วก็ไปที่การตั้งค่าไอคอนบนเดสก์ท็อปนะครับ ก็จะมีคำว่าเดสก์ท็อป มีคำว่า Setting มีคำว่าไอคอน ก็จะประมาณนี้ก็ลองหาดูได้นะ ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ของผมก็อยู่ตรงนี้ก็คลิกไปเลยนะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้ทำการเลือกเลยนะครับ ว่าต้องการอะไรบ้างนะ อ่า ก็พอเลือกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้คลิก Apply แล้วคลิกโอเคได้เลยนะครับ อ่า พอมี Control Panel อยู่ที่หน้าจอ Desktop แล้วนะครับ ก็ให้ทำการดับเบิลคลิกเข้าไปเลย อ่า พอคลิกเข้ามานะครับ บางคนอาจจะไม่มีหน้านี้นะ อ่า สมมติว่าบางคนนะครับ มีหน้านี้อยู่นะครับ ก็ให้ไปที่ลูกศรชี้ลงตรงนี้นะครับ ตามเมาส์ผมไปเลยนะ ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็คลิกไปที่ช่องที่สองนะครับ อ่า คลิกไปเลยนะครับ อ่า พอมาหน้าต่างนี้แล้วนะครับ ก็ให้หาคำว่าเมาส์นะ ภาษาอังกฤษก็จะเป็นคำว่าเมาส์นะครับ ก็เหมือนกันเลยนะ อ่า เป็นไอคอนเมาส์นะครับ ก็คลิกไปหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ อ่า หน้าต่างมันก็จะอยู่ที่หน้าต่างสุดท้ายนะครับ ตรงนี้มันก็จะอยู่ที่หน้าต่างสุดท้ายตรงนี้นะ ให้เรา อ่า นับจากช่องแรกนะครับ ก็คือช่องแรก จากปุ่มตัวชี้อะไรนะ ก็นับไปเลยนะ ให้คลิกช่องที่สามนะครับ ก็นับไปเลย หนึ่ง สอง สาม นะ ก็คลิกตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ก็คือสามารถปรับได้เลยนะครับ ความเร็วความช้าของเมาส์นะครับ ก็ให้เพิ่มไปสุด สมมติว่าผมเพิ่มเร็วสุดเลยนะ ก็จะเร็วมากๆเลยนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ผมไม่ค่อยถนัดนะ ผมจะลองปรับลงมาประมาณนิดนึงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ อ่า เพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับ อ่า ที่ผมแนะนำคือให้ติ๊กตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ อ่า เพิ่มความแม่นยำในการคลิกหรือในการ อ่า อะไรก็แล้วแต่นะครับ ในหน้าจอบนเดสก์ท็อปนะ เพื่อเพิ่มความแม่นยำนะครับ สมมติว่าเราออกนะ อ่า มันก็จะเร็วมากเลยนะ อ่า สมมติว่าผม อาจจะพยายามคลิกนะ อ่า เห็นไหมครับ มันก็จะยากขึ้นนะ อ่า สมมติว่าผมเอาเร็วสุดนะครับ อ่า ผมจะพยายามปรับนะ อ่า เห็นไหม มันก็ยากนิดนึงนะ ก็แนะนำให้ติ๊กไว้นะ อ่า มันก็จะช้าลงนะ เพื่อ เพิ่มความแม่นยำนะครับ อ่า ก็จะปรับตามใจชอบเลยนะ ตัวนี้ก็ลองอ่านดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ผมจะติ๊กแค่อันนี้นะครับ โอเค พอปรับตามที่เราต้องการแล้วก็คลิกไปที่ Apply นะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น Apply นะ คลิกไปหนึ่งทีนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ทำการรอนะ แล้วก็คลิกโอเคนะครับ มันกำลังบันทึก สิ่งที่เราตั้งค่าไปเมื่อกี้นะครับ อ่า พอเสร็จแล้วก็กากบาทไปเลย อ่า ตอนนี้เมาส์ของผมก็ตามที่ผมพอใจแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ อ่า ประมาณนี้เลยนะ โอเค ก็ง่ายๆนะครับ สำหรับการเพิ่มความเร็วหรือว่า ลดความเร็วของเมาส์นะครับ ก็ แค่นี้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็ทุกคนนะครับ กด subscribe กดไลค์ และคอมเมนต์ต่างๆนะครับ ก็เป็นแรงผลักดันให้ผมนะครับ ตั้งใจทำ YouTube มากขึ้นนะ เพราะว่าเป็นกำลังใจเล็กๆที่ผมคิดว่าสำคัญมากๆนะครับ โอเค ก็ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมไม่ค่อยว่างนะครับ ช่วงนี้นะ อ่ะ ก็ถ้าไม่ได้หรือยังไงก็สามารถ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ หรือถ้าเป็นแบบยุ่งยากอะไรก็สามารถทักมาทางเพจ Facebook นะครับ เพจ Facebook ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะ ทุกคลิปนะครับ ผมก็จะทิ้งเพจ Facebook ไว้ด้วยทุกคลิปเลยนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ
ช่วยกันกด subscribe ให้ถึง หนึ่งพัน Subscriber ด้วยนะครับ